วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องพิมจะมาท่องแม่ สิบเอ็ด ถึงแม่ สิบสาม ค่ะ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สิบ หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด เอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก สิบสาม สาม สามสิบเก้า สิบสาม สี่ ห้าสิบสอง สิบสาม ห้า หกสิบห้า สิบสาม หก เจ็ดสิบแปด สิบสาม เจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสาม แปด หนึ่งร้อยสี่ สิบสาม เก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สิบสาม สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ สิบสาม สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สิบสาม สิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ขอบคุณค่ะ